สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง Sprint's Memories นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆออกนอกสถานที่กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาไกลถึงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับพาไปบุกบ้านรุ่นพี่ผมเองนะครับซึ่งใครที่ติดตามคลิปของผมอยู่บ่อยๆนะครับก็จะเห็นพี่คนนี้นะครับมาออกคลิปอยู่ 2-3 คลิปนะครับชื่อว่าพี่อู๋นะครับซึ่งพี่อู๋นะครับก็เป็นทั้งคนเล่นและก็คนสะสมเซิร์ฟสเก็ตนะครับก็มีการไปโพสต์ กระทู้อยู่ในห้องเซิร์ฟสเก็ต Market Thailand นะครับซึ่งกระทู้นี้ก็ได้รับความสนใจค่อนข้างมากนะครับคนไลค์เป็นพันกว่านะครับแล้วก็คนแชร์ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเป็นเกี่ยวกับการที่แกสะสมเซิร์ฟสเก็ตที่เป็นสีดำในแต่ละแบรนด์นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปบุกบ้านกันเลยนะครับไปดูว่าในแต่ละแผ่นนะครับแกมีวิธีในการเลือกยังไงแล้วก็ในแต่ละแผ่นนะครับมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ ซึ่งแผ่นที่แกมีก็ประมาณ 6-7 แบรนด์เลยนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วก็ไป test กันเลยนะครับว่าแต่ละแผ่นนะครับมี feeling ในการเล่นยังไงนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจซื้อกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
Oh Lord, I ain't gonna run. My rise has just begun. I'll shine. Shame on you. Should have seen what you
อ่ามาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเลย
โอ้ยเก่งจังเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับ
พี่อู๋ครับ
โอเคพี่อู๋เมื่อกี้ผมก็มีการเกริ่นไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็พี่อู๋ถ้าใครติดตามชมคลิปผมบ่อยๆนะก็จะเห็นออกคลิปประมาณ
ครับ
2-3 คลิปแล้วนะพี่
ครับวันนี้มันทำอะไรเนี่ย
อ๋อพอดี หน้าคว่ำมาเมื่อกี้ครับเล่นเซิร์ฟสเก็ต snap แล้วก็ขาพลิกพี่มียาไหม
อ๋อมี
นี่
<laughs> เอาจะใช้จริงเหรอ
<laughs> นี่ครับเดี๋ยว tie-in นิดนึงนะครับพี่อู๋ก็ เปิดร้านขายยานะอยู่ที่ไหนพี่
ใช่อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
เพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตหรือจะป่วยเลยนะ
อืม
ก็อยู่เส้น304นะครับ
ใช่ครับ
ก็แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับ
ปากซอยหน้าวัดทศครับ
โฆษณาให้พี่เขาหน่อย นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้พอดีเกริ่นกับเพื่อนๆไปแล้วว่าพี่มีกุของดำ
ครับ ใช่
ก็เห็นไปโพสต์อยู่ในกลุ่มเนาะคนแบบไลค์แบบเป็นพันเลยอ่ะ
ครับ
ก็ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับก็มีหลายๆคนนะครับก็แนะนำให้ผมเข้ามาถ่ายก็วันนี้ก็ได้พามาถ่ายบุกถึงฉะเชิงเทราเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่อู๋พา ไปชมหน่อยนะครับว่า กุของดำของพี่อู๋เนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหนแล้วก็แต่ละแผ่นพี่อู๋ทำไมถึงชอบนะแล้วก็
ได้ครับ
มีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็ชอบแผ่นไหนมากที่สุดนะครับ
ได้ครับได้ครับอ่ะได้เดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเค ไปดูกันเลยครับ
อ่ะปิดก่อน
โอ้
เนี่ยครับ
โอเคโหสมคำล่ำลือจริงๆดำล้วนเลยนะพี่
ใช่เป็นดำล้วนอยู่บนแท่นบูชา
<laughs> อันนี้จัดห้องเพื่อ
เอาไม่ใช่
<laughs> จัดห้องเพื่อเซิร์ฟสเก็ตเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าเปิดกรุของดำ
ใช่ครับ
สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันทีละแผ่นเลยนะพี่ว่า พี่ชอบตัวนี้เพราะว่าอะไรแล้วก็ทำไม จุดเริ่มต้นของการสะสมของดำคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวเราเริ่มแนะนำกันที่ตัวไหนก่อนดี
ได้ได้ เรียงตามแผ่นที่ได้มาก่อนแล้วกัน
อืมครับ
ว่า เริ่มจากตัวไหนทำไมถึงซื้อลายนี้หรือรุ่นนี้ก็เริ่มตัวแรกเลยคือยาว นะ
ยาวเนาะจุดเริ่มต้นของดำ ตัวนี้เลย
คือตอนแรกอ่ะจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้อยากจะเก็บของดำหรอกอยากตอนนั้นดูตัวของยาวอีกตัวหนึ่งที่เป็นใบไม้ที่มันเป็นสีสีอ่ะ
อืม
แล้วปรากฏว่ามันไม่มีของแล้วเข้าเว็บไซต์มีอยู่เจ้าหนึ่งเขาขายตัวนี้แล้ว ก็ชอบเลยแบบเฮ้ยมันเป็นใบไม้เว้ยมันเป็นสีดำด้วย
อืม อืม
มีคนแนะนำว่าบอร์ดแรกเนี่ยที่เลือกเนี่ยให้เลือกจากลายที่เราชอบก่อน
อืม
ไม่ต้องไปสนแบบวิวบง wheelbase สูงส่วนสูงเราเท่าไหร่ไม่ต้องเราชอบลายไหนเลือกลายนั้นเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีกำลังใจที่แบบว่าพอถือถ่ายแล้วเงี้ยพอถือใช่ไหม มันเท่อะอยากเล่นมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็จะมีกำลังใจสำหรับการเล่นบอร์ดของเราเองแผ่นนี้นะครับคือเลือกยาวมาเล่นเป็นแผ่นแรก
อ่ะ ทำไมเลือกยาวครับแผ่นแรก
เพราะว่า หนึ่งคือ จากที่อ่านข้อมูลมาทั้งหมดอะดูเหมือนตัวเนี้ยใครๆก็บอกว่าเฮ้ยมันนิ่มปั๊มง่าย
อืม อืม
มันปั๊มง่ายซึ่งตอนนั้นแบรนด์ เริ่มเล่นรู้สึกจะเป็นเดือนกุมภาเมื่อต้นปีเนาะตอนนั้นก็จะมี2แบรนด์ที่แบบเขาฮิตกันก็คือ
ครับ
carver กับยาว
อืมสมัยแรกๆก็มีแค่สองแบรนด์นี้เนาะที่พูดถึงกัน
ที่เหมือนคล้ายๆว่าเป็นตัวท็อปในช่วงแรกๆเนาะ
ใช่ใช่ ครับ
ตอนแรกก็ว่าจะเอา carver แต่ว่าหาซื้อยากมาก
อืม
แต่ก็อยากได้สีดำอีกแล้วแหละแต่มันไม่มีของเลยตอนนั้น carver ขาดตลาดเลยครับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจเอายาวก่อนเพราะว่ามันพอหาซื้อได้ตอนนั้นก็รีบซื้อเลยตัวนี้ได้มาตอนนั้นจัดว่าแพงนะอยู่ที่16,000
ครับ อืม 16,000ตอนนี้ก็แพงก็ยังแพงกว่านี้
16,000 ใช่ยังแพงกว่านี้แต่ตอนนั้นอ่ะมันขายอยู่กันที่ประมาณ12,000
ยังแพงกว่า
13,000ใช่ไหม
อ๋อราคามันยังไม่ค่อยแรงเท่าสมัยนี้นะ
เออ มันยังไม่โดดเท่าที่พีคๆเนาะไปถึง20,000กว่าเลยตัวเนี้ย
ครับ
เออ
แล้วตอนนี้
ก็พอเสร็จปุ๊บเล่นช่วงแรกก็แบบตัวเนี้ย เล่นไปช่วงแรกก็รู้สึกแบบ มันนิ่มไป
อืม
ก็เลยพักแล้วก็สั่งซื้อ pre-order ของ carver มาอีกตัวหนึ่ง
อืม อ่ะ
คืออยากได้ตัวนี้ตั้งแต่แรกแล้ว Nock Queen หรือเราเรียกกันว่า ขนนก
อืม
คือหลังจากเล่นยาวมาเดือนหนึ่ง ก็เลยเริ่มสั่ง pre-order ตัวนี้
อืม
ก็ truck CX คือตอนซื้อ ของ carver มันก็จะมี2 truck ใหญ่ๆด้วยกันก็คือ C7 กับ
ครับ
CX
อืม
ซึ่งตอนแรกเราก็มือใหม่ไม่รู้เรื่อง
อืม
ว่าเป็น CX เป็นยังไง C7 เป็นยังไงก็เลยโทรไปถาม
อืม
อาจารย์เอกหรือ
อืม
Surf Journey ว่าเอ้ย คือผมจะเอาตัวไหนดีครับระหว่าง CX กับ C7 อาจารย์เอกเขาก็บอกว่า CX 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 เพราะว่าผมเล่นตัวนี้มาแล้วมันเป็นสปริง
อืม อ่า ครับ
ถ้าเป็น C7 อีกมันก็เป็นสปริง
อืม
feel ในการเล่นน่ะมันไม่ค่อยต่างกันมาก
อืม
ก็เลยแบบไหนๆก็จะซื้ออีกตัวหนึ่งก็เอาให้มันต่างไปเลย
อืม
ก็เลยจบไปที่
จบที่ตัวนี้
CX แล้วพอสั่งมาปุ๊บ ตอนนี้ที่ผมสั่งคือ Super Shuffle
ครับ
นะครับ แล้วพอสักพักหนึ่งใจก็ยังอยากได้ตัวนี้แหละแต่หาไม่ได้
อืม
แล้วก็โพสต์บนวอลไอ้ Facebook อะครับ โพสต์บน Facebook อะว่าเนี่ยอยากได้ตัวนี้จังเลย
อืม
เสร็จปุ๊บก็มีคนทักแชทมาหลังไมค์บอกเนี่ยมีเพื่อนสั่งอยู่คนนึงเขานำเข้าแผ่นนะ
อืม อืม
มีตัวนี้ด้วยที่อูอยากได้แถมล้อดำอีก
อืมครับ
ก็เลยทักแชทไป
อืม
เขาก็บอกโอเคเดี๋ยวขายให้อูนะ
อืม
หมื่นตกลงกันที่ 14,500 บาท
อืมได้ถูกมากเลยเนาะ
ได้ค่อนข้างถูกมากตอนนั้นไอ้นี้ที่ราคาพูดนี่คือราคาที่แบบ
ราคาหิ้ว
เริ่มต้นนะตอนที่ยังไม่ฮิตแบบ
อ่าเออ
หนักๆมากๆอ่ะคือหลังๆนี้มีคนนำเข้าเยอะเขาก็ต้องขายบริการขาย service อะไรอย่างนี้ด้วยครับเขาก็ต้องบวกเรื่องค่าเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
เข้าไปด้วยเนาะ
ครับอันนี้ก็แผ่นที่สองก็จบไป
โอเค นี่ตัวที่ 2ต่อมาครับก็แผ่นที่3นะครับแผ่นที่3ก็คือตัวนี้ครับ
โอเคเรื่อง
นี่ Waterbone
วัชโบนอันนี้มหากาพย์
มหากาพย์
มหากาพย์ในการ
กาบแล้วกาบอีกกาบ
custom
<laughs> คือแบบ
<laughs> อันนี้แผ่นแรกที่เริ่ม custom นะ
ใช่เป็นแผ่นแรกที่เริ่ม custom ก็ลองติดตามอีกคลิปหนึ่งได้ครับมีบอกไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่าความเป็นมายังไงตัวนี้วิธีการทำยังไงแล้วก็โอ้โหกว่าจะได้กว่าจะประกอบกว่าจะเลือกอุปกรณ์มา
แต่คลิปนั้นยังไม่จบนะจริงๆเดี๋ยวเราจะทำคลิปละเอียดอีกทีหนึ่งในเรื่องเนี่ยมันจะมีอีกแผ่นหนึ่งที่แบบ
ครับ อ่า
Waterbone นี่มัน
มันยังมีปัญหาจุกจิกอีกเนาะ
ใช่มันเหนื่อยมากเดี๋ยว เราคลิปนี้ไม่พูดแล้วกัน
เดี๋ยวข้าม
พูดถึงที่มาแล้วกันว่าทำไมมันถึงต้องซื้อ
อ่า
Waterbone
อืม
ก็คือ หลักๆเลยคือมันมีโบชัวที่เปรียบเทียบ truck แต่ละอันว่า truck นี้เหมือนรถอะไร Swiftech เหมือนรถสปอร์ตอะไรนะ
อ่าอ่า
Carver เหมือน Civic หรือโตโยต้านะโตโยต้ามึง
แคมรี่อะไรอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เหมือนโตโยต้าแล้วก็เหมือนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมียาวด้วย
อืม
ทีเนี้ย Waterbone เนี่ยมันจะเหมือนกับเขาเปรียบเทียบไว้เหมือนกับปิกอัพ
อืม <laughs> อ๋อ
พวกออกโรดอ่ะ ก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้ค่ะต้องมี Waterbone
อืม
ซึ่งตอนนั้นอีก4อันเนี่ยก็วางแผนที่จะเอ้ยอีกสองแผ่น
ครับ
ตอนนั้นคืออีก2แผ่นเนี่ยก็วางแผนที่จะซื้ออยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ก็มาเลือกว่าเอ้ย Waterbone เราต้องทำแต่ทีนี้จะทำทั้งทีเนี่ยตอนแรกอ่ะอยากจะซื้อแผ่นยาวที่เป็นหัวกะโหลกเนี่ย
ครับ อืม
คริสเตนเซ่น มาประกอบแต่ว่ากะโหลกมันติ๊กนึง
อ่ามันไม่เด่นอืม
ก็เลยไม่เอา ซื้อมาแล้วนะก็เลยคิดว่าเอ้ยไหนๆไอ้นี่ก็คือ Waterbone เนี่ยมันต้อง custom ทีนี้ custom เราก็อยาก
ครับ
custom แบบไอ้สุดอะแบบแผ่นเป็นเอกลักษณ์ของเราเองอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ custom ทั้งหน้าทั้งหลังเลยทั้ง grip tape เนี่ยนี่ก็สกรีนเองนะครับไปจ้างเขาสกรีนมา
อืม อ่า
เนี่ยสุดท้ายก็ได้มาเป็นแผ่นนี้
ครับ
ทั้งหมดนะครับนี่คือแผ่นที่3 ที่ได้มาซึ่ง
ครับ
แผ่นเนี้ยประกอบ เอาแบบถึงเสร็จถึงณปัจจุบันเลยนะใช้เวลาประกอบอยู่2เดือน
แล้วตอนนี้จบหรือยัง
จบแล้ว
จบแล้ว <laughs> ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำเพิ่มแล้วเพราะคิดว่าเล่นสนุกแล้วเล่นดีแล้ว
ครับ ถ้าใครอยากรู้ความเป็นมาของแผ่นนี้ก็ไปดูคลิปเต็มๆในช่องผมได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้
นี่คือแผ่นที่3ที่ได้มา
ครับ
นะครับ
โอเค
โอเค
ต่อไป
ต่อไปแผ่นที่4แวบแผ่นนี้จะเห็นว่าใหม่สุด
อืม
แบบร่องรอยใช้น้อยมาก
ใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเพิ่งซื้อหรือว่ายังไง
ไม่ค่อยได้เล่น
เอาไม่ค่อยได้เล่น
แล้วสาเหตุที่ซื้อก็คือ มันลง pump track หรือเล่นท่าอะไรต่างๆได้
อืม
ดีเพราะว่ามันจากที่ลองเล่นนะครับก็คือมันจะอยู่ระหว่าง ยาว
กับ cover อืม
กับ carver คือมันอยู่ตรงกลางเป๊ะเลยอ่ะจะนิ่ม
อืม
ก็ไม่นิ่ม
ครับ
จะแข็งก็ไม่แข็งดังนั้นพอไม่นิ่มไม่แข็งเนี่ยเวลามันลง pump track เนี่ยมันก็จะมั่นคง
อืม
แล้วเวลาเราเล่นท่าที่มันเป็น carve แล้วก็ backside frontside อะไรเงี้ยมันก็สะบัดได้เต็มที่
อืม
ดังนั้น คือสำหรับ คนที่แบบไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเนี่ย สไลด์เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่ยังไม่รู้ตัวมากเลย
ครับก็เป็นตัวกลางๆนะแบบว่า
ใช่เป็นตัวกลางๆเล่นได้ทุกสนาม
เล่นได้ทุกที่เลย นะครับ เล่นได้ทุกสถานที่สถานการณ์ทุกสนามเลยทั้ง pump track ทั้งเล่น wave ramp เล่นลงบ่อพวกนี้ได้หมดเลยสามารถปรับแข็งอ่อนได้หมด
ใช่ ได้หมด แล้วที่สำคัญราคา
ราคา
ไม่แพง
ใช่ครับ
ถ้าเป็นตอนปกติก็อยู่ที่ประมาณ 8,500 เนาะ
ครับ
8,700 แล้วเราเนี้ยแต่ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็หมื่น
ราคามันก็ลงมาแล้วเหลือประมาณ 9,500 10,000 ถ้าตอนนี้ก็จะประมาณ12,000
ก็หมื่นบวกลบนะตอนนี้ ครับ
12,000เงี้ยถ้าเทียบกับตัวอื่นที่ราคาไปเกือบ
อืม
20,000 แล้วก็ถือว่ายังถูก
ครับ
กว่าตัวอื่นอยู่แล้วก็เล่นได้หลายสนามคุ้มตัวเนี้ยคุ้ม
ผมสวยด้วย
แต่เนี่ยเล่นน้อยดูดิ
<laughs> ใหม่มาก
แผ่นอื่นนี่เยินหมดละแผ่นนี้ใหม่อยู่เพราะว่าสนามมันปิดอะโดนโควิดไง
<laughs> อืม
เลยไม่ได้เอาไปเล่นสักที
ครับ โอเค ทีนี้มา
ตัวนี้เขาว่าเป็นตัวจบตัวท็อปตัวอะไรก็แล้วแต่
ตัวนี้โอ้โห ตัวนี้
เป็น Swelltech
Swelltech
นะ Swelltech
ยาวมากเลยพี่ขนาดเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
ก็ 40 นิ้ว
โอ้40 นิ้ว
ยาว ที่สุดของ Swell แล้วแต่ว่าข้อดีของการที่มันยาวเนี่ยเพราะว่ามันจะ ปั๊มง่ายง่ายสุดเคยเล่นตัว33ของอาจารย์เอกมาแบบขึ้นปุ๊บล้มขึ้นปุ๊บล้ม
อืม ครับ
แต่ตัวเนี้ยไม่ค่อยล้มหรอก
อืม
แต่ก็ เนื่องจาก wheelbase ดูดิ กว้างเนาะ
ครับ
มันทำให้ เราเล่นช้าลง
อืม
พอช้าลงเสร็จปุ๊บการจะล้มอ่ะก็ลดลงไปด้วย
อืม
มันเป็นตัวท็อป black out
อืม
มันคือ black out เนาะเนี่ยเพิ่งเริ่มเล่นตัวนี้เพราะว่า ตอนปลายพฤษภาผมเป็น
ครับ
โรค นิ่วในถุงน้ำดีก็เลยไปผ่าตัด
เลยต้องพัก
เลยพักไป1 เดือนก็
อืม
ตัวนี้มัน ที่ไม่เล่นตัวนี้เพราะว่ามันต้องสะบัดเอวเยอะใช้เอวค่อนข้างมากแล้ว
อืมอืมอืม
กลัวว่าแผลมันจะเปิด <laughs> เรื่อง
อืมตอนนี้หายดีแล้วเนาะ
ตอนนี้หายดีแล้วเลยเริ่มเพิ่งเริ่มมาฝึกตัวนี้ครับ
ครับ
เพราะ
ตัวนี้ มัน ที่พี่อู๋บอกว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้วต้องใช้ ช่วงเอวเยอะเพราะว่าเวลาการเล่น Swelltech การเคลื่อนที่มันจะไม่เหมือนบอร์ดอื่นๆนะครับบอร์ดอื่นๆมันจะใช้แค่เท้า
ใช่
ขยับมันก็ไปได้แต่ตัวเนี้ยไม่สามารถใช้เท้าขยี้ได้ต้องใช้ช่วงบนกับช่วงเอว
ใช่ คือบอร์ดอื่นอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าแรงเด้งกลับ
ครับ
พอเรากดไปปุ๊บมันก็จะเด้งกลับ
อืม
ปบไปปุ๊บมันก็จะเด้งกลับตัวนี้มันเด้งกลับเหมือนกันแหละแต่น้อย
อืม
ดังนั้นการ carve โดยใช้ ท่อนบนค่อนข้างเยอะกว่าแล้วเราเล่นแต่ตัวที่มันเป็นสปริงเป็น bushing มา ตัวนี้เลยต้องใช้เวลาปรับต้องมีแหละ
อืมของมันต้องมี
ใช่ของต้องมีต่อให้มีบอร์ดอื่นแล้วก็ต้องมีบอร์ดนี้
<laughs> ดูตัวอย่างมีกี่บอร์ดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่อะไรคือจริงๆแล้วมันช่วยสำหรับเราในการปรับท่าให้สวยขึ้นด้วยเพราะว่าการเล่นเซิร์ฟสเก็ตโดยหลักแล้วมันคือการจำลองจากเซิร์ฟทะเลมาเนาะตรงนี้เพื่อนๆคงรู้แหละ
<laughs> ครับ อืม อืม
แต่ว่าพอมาอยู่บนบกอ่ะเราติดการใช้ลักษณะของสเก็ตอ่ะที่แบบ
ครับ
ขาเยอะ wiggle เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีบ้างตัวเนี้ยจะเป็นตัวแก้ท่าของเรา
อืมอืมอืม ครับ
ดังนั้นผมแนะนำให้ไม่ว่าจะมีบอร์ดไหนอ่ะให้มีบอร์ด Swelltech ไว้ตัวหนึ่งอ่ะจะดีมาก
อืม
เวลาเราเบื่อเบื่อสลับกันเล่นสลับไปสลับมา
ก็ ถ้าเบื่อเบื่อการแบบเดิมๆแล้วลองอยากเปลี่ยนการปรับท่าใหม่ก็ต้องจัด Swell Tech
ใช่ลองดูว่าเฮ้ยท่าที่เราเล่นน่ะ มันโอเคไหมมันขึ้น Swell Tech เนี่ย รู้เลย
อืม
ว่าเราเล่นถูกหรือผิด
ถ้าใช้เท้าเยอะขึ้น Swell Tech นี่มีคว่ำแต่ถ้าคนที่ใช้ช่วงบนเยอะ
ใช่
ก็จะไปได้ค่อนข้างไว
มันจะคว่ำตอนไหน <laughs> มันจะคว่ำตอนเลี้ยวแหละ
<laughs>
แบบว่า bottom turn ปั้วล้ม
เอ อ เรียบร้อยครับ
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายละตัวที่ทุกคน ใฝ่ฝันเหลือเกิน
เขาบอกว่าเป็นตัวท็อปที่สุดในวงการหาก็ยากราคาก็แพง
ครับ
77
ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก
โตเลโด
Toledo 77
ของ Smooth Star เนาะ
ครับ
คือตอนนี้บอกเลยว่าติดเล่นตัวนี้ที่สุดละ
อืม
เพราะว่า หนึ่งเพิ่งได้มาสองก็คือพอขึ้นไปเล่นจริงอ่ะ รู้สึกว่า มันมั่นคง
อืม
มันมั่นคงมากในการ carve ในการทำ snap ก็ติดง่ายเสียงก็ดัง
เออตัวนี้ snap ง่ายแล้วก็ดังด้วยเสียงแบบ
แบบเสียงมันเพราะนะ
สะใจอะเสียงเพราะอะ
เสียงมันเพราะแบบมันเอิร์ด
อืม มัน
เอิร์ดอย่างเงี้ย
<laughs> คือแบบมาเดิมๆเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนล้ออะไรเลยคือแบบได้หมด
ใช่ นี่ ดูดิเฮี้ยนหมดแล้วเนี่ย
<laughs> สภาพเยินที่สุดนะครับที่จะเห็น
เยินที่สุดของทุกบอร์ดแล้ว
ตรงนี้ครับดูครับมีแบบดินเดินอะไรเต็มไปหมดเลย
เล่นทุกวันอ่ะตัวนี้
เล่นทุกวัน
นี่เล่นมาแค่ ไม่ถึงเดือนนะ
ครับ
ตัวเนี้ย แต่สนุกตัวนี้เป็นอีกบอร์ดหนึ่งที่ แนะนำเลยว่า
ต้องมีอ่ะ
ต้องมีอ่ะ
ผมก็แนะนำเลยในคลิป คือผมก็ชอบตัวนี้ที่สุดนะครับตัว77
สมเป็นตัวท็อปที่แบบ
สม
ทุกคนอยากได้จริง
ครับโอเคอันนี้ก็จะเป็น
โอเคน่าจะจบละ
ทุกตัวนะครับของพี่อู๋ที่สะสมมาจะมีอีกงอกอีกไหม
ไม่ละ
ไม่เลย
พอละพอ
พอแล้วแค่นี้จะโดน
แค่นี้ก็ อันนี้ก็
เมียเล่นแล้ว
เยอะแล้ว
อันนี้ก็เล่นไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะครับ
เฮ้ยแต่ เมียเนี่ยตอนเอาไอ้นี้เข้าบ้านนะบอกเลยไอ้เราก็แบบ เอา วางปุ๊บไถเมียแบบเอ๊ะบอร์ดนี้ไม่เคยเห็น
<laughs> ไม่เนียนไม่เนียน
สะดุ้งเลย
<laughs> สะดุ้งเลย
ไอ้เราก็แบบอุตส่าห์เอาเข้ามาตั้งบนหิ้งตอนกลางคืนแล้วนะ จำไว้นะผู้ชายนี่ดูนี่ยอมรับไปเหรออ๋อบอร์ดเพิ่งซื้อเพิ่งได้มาเมื่อกี้
<laughs> บอกยืมเพื่อนได้ไหม
ความผิดจะลดลงครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อ <laughs> รับไปเลยดีกว่า
ยอมรับเลยดีกว่าใช่
ครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะของที่พี่อู๋มีนะครับ
ครับ
กระทู้ค่อนข้างฮอตนะครับเป็น 1,600 มั้งที่ผมดูล่าสุด 1,600 ไลค์มั้ง
ใช่ประมาณนั้นแล้วก็แชร์อีก60แชร์
ประมาณนั้น ก็ถือว่าเพื่อนๆให้ความสนใจก็เลยมาถ่ายให้ชมกันนะครับว่าแต่ละแผ่นมีความเป็นมายังไงนะครับเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูนะแต่ว่าเดี๋ยวรอแดดร่มลมตกก่อนเพราะตอนนี้แบบ
เยอะอยู่
ร้อนมากเลย เดี๋ยวจะไป test ให้เพื่อนๆดูว่า มันจะ
แต่ละบอร์ดแต่ละ truck เนี่ยมันเล่นแล้วความรู้สึกมันเป็นยังไง
ครับ
ถ้าใช้เหมือนกันด้วยทักษะของคนที่เท่าเดิมเนี่ย บอร์ดท่ามันเกี่ยวไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เดี๋ยวรวมไว้ในคลิปเดียวเลย
Oh Lord, I guess you fooled me once, but I ain't falling twice. All right.
เออเหนื่อยไหมพี่
สุดยอดเหนื่อยก่อน
สุดยอดเล่นรวดเดียว6ตัวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะงงว่าเรามาถ่ายที่วัดทำไมพอดี วัดเป็นที่ที่พี่อู๋เขาเล่นประจำนะ
ใช่ครับตั้งแต่
อยู่หลังบ้าน
ฝึก บอร์ดเนี้ยที่นี่แหละเริ่มเล่นตั้งแต่ไม่เป็นเลยงอกแงกงอกแงก
ครับ เดี๋ยวมา พูดถึงแต่ละบอร์ดเลยนะว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะ
ใช่ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะที่เล่นเมื่อกี้ก็คือ โยหรือยาว
ครับ
แล้วแต่เรียกเนาะ
อืม
ผมให้นิยามของ truck รุ่นนี้ว่ามันนิ่มนะครับ มือใหม่เหมาะไหมก็เหมาะระดับหนึ่งแต่ว่า จากที่ประสบการณ์ที่ตัวเองเล่นคือ มันทำให้เราเสียนิสัยเนื่องจากว่า มันใช้แรงนิดเดียวเนี่ยมันก็กดไปข้างหน้าได้แล้วทำให้เราติด wiggle ง่ายมาก
อืม
ดังนั้นการจะแก้ค่อนข้างยากเหมือนกันฮะ ก็มือใหม่ถ้าแต่มันก็เป็นอีกด้านหนึ่งคือเป็นกำลังใจที่ดีฮะ เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเล่นแล้วก็อยากปั๊มไปข้างหน้าได้ตัวนี้เป็นตัวที่เริ่มต้นก็ถือว่าเหมาะเหมือนกัน
ครับ
นะครับ โอเคต่อมาบอร์ดที่2นะครับก็คือตัวนี้ ปึง carver ครับ ก็ตัวนี้เป็น cx Truck นะครับก็ค่อนข้างแข็งนะ
อืม
สำหรับคนที่ดิบเถื่อนอยากได้ความถึก ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างดีที่สำคัญ ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ มันปั๊มยากก็จริงแต่ว่าการที่ปั๊มยากเนี่ยก็ทำให้ท่าเราเนี่ยถูกต้องไปด้วย
อืม
ผมเลยซื้อตัวนี้เป็นบอร์ดที่2เพื่อในการปรับท่าของผม
ครับผม
นะครับ
ไป
ที่3หนักหน่อยตัวนี้ ก็เป็น Waterborne นะครับ ตัว Waterborne ผมให้นิยามมันว่า หน้าเด้ง นะครับสำหรับมือใหม่ก็คนเขาจะเริ่มเล่น Waterborne เนี่ยจากตัวเพนนีแต่ว่าบอกไว้เลยว่า ตัว Waterborne ที่ โมเองเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ด้วยบอร์ดด้วย truck ด้วยแกนล้อเนี่ย ความต่างก็ต่างกันไปเลยฮะไหนจะปรับข้างหลังอีก นะครับ สำหรับคนที่อยากควบคุม budget เองหรือเงินของตัวเองเนี่ยก็ Waterborne
ครับ
ตอบโจทย์ได้ครับ
มันคุมได้จริงไหม
ถ้าไม่ผิดพลาดนะ <laughs> วงเล็บ
<laughs> ส่วนใหญ่จะบานปลาย
ชายบานปลายเพราะมันผิดนี่แหละแต่ตัวของมันเล่นสนุกครับ
ครับสนุก
เล่นสนุกมันเด้งมันกดแล้วมันเด้งเด้งเด้งหน้าเด้ง
อืม
ขนาดเอาหลังออกเนี่ยก็ยังเมื่อกี้ก็เห็นจังหวะที่ผมเล่นใช่ไหมฮะมันก็จะแบบ วืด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 แบบ
อืม
เด้งเด้งนะครับแล้วก็เหมือนจะล้มจะล้มอ่ะ ถ้าผมให้ความลื่นของมันเนี่ย ความเด้งลื่นแล้วก็การทรงตัวเนี่ยยากลองจากสวิลเทคครับ
อืมครับผม
ตัวที่4นะครับ นี่ครับ สไลด์
ระวังโดนหัว
Diamond นะครับ โอ้ยเกือบโดนหน้าลุก
อืม
สไลด์ Diamond นะครับ ก็ อย่างที่บอกมันเป็นตัวกึ่งกลางระหว่าง cx กับ Yo นะครับซึ่ง เมื่อกี้ที่ผมเล่นอ่ะค่อนข้างรู้สึกมันจะแข็งๆหน่อยเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวกลับนะครับ จากที่ผมเล่นเมื่อกี้มันค่อนข้างแข็งๆหน่อยครับเพราะว่าตัวนี้ผมค่อนข้างเล่นน้อยสุดละเพราะว่าผมกะเอาไปเล่นในสนามมากกว่าก็เลยยังไม่ค่อยได้นวดมันเท่าไหร่
อืม ครับ
สำหรับมือใหม่แนะนำครับอยู่กึ่งกลางระหว่าง carver กับ Yo ดีสนุกเล่นได้ทุกท่าทุกสนามครับ
ครับผม
บอร์ดที่ 5 ครับ 77 ตอนนี้ผมฝึกบอร์ดนี้อยู่ ด้วย ลักษณะแบบมันมี concave เนาะแล้วแผ่นค่อนข้างกว้างนะครับ นี่เห็นไหมมันค่อนข้างกว้างดังนั้นเวลาผมวางเท้าเนี่ยค่อนข้างมั่นคงบวกกับแกนล้อกับบอร์ดเนี่ยค่อนข้างต่ำแล้วใช้ล้อเล็กเนี่ยทำให้เวลาขึ้นไปถึงแม้ นิยาม truck มันผมให้ว่าลื่น นะครับคือลื่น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 ไปเลยเนี่ย มันก็ยังมีความมั่นคงของมันอยู่ ถ้าดูจากในคลิปเมื่อกี้ค่อนข้างผมว่าจะ snap บ่อยมากติดง่าย snap ติดง่ายมากแล้วก็มีความมั่นคงเวลาตอนหลังจาก snap อ่ะก็ยืนทรงตัวได้ดีครับเป็นบอร์ดที่ควรเก็บ ควรจัดหามาใครเรียกว่าตัวจบก็ได้ครับตัวนี้ครับ
ของมันต้องมีตัวนี้
ของตัวนี้ต้องมีจริงๆแนะนำมาก recommend สุดๆ
ครับ
Swilltech Back Out 40 นิ้ว ก็อย่างที่เห็นผมเล่นท่ากับตัวนี้ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่า
อืม
1 ฝึกน้อย 2 ก็คือการมันค่อนข้างใช้การทรงตัวที่แปลกจากบอร์ดอื่นไปเลยครับ ดังนั้นเวลา เล่นเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นสลับกับบอร์ดอื่นด้วยเพราะว่าการที่เป็น truck ของ Swilltech เนี่ยมันช่วยให้เราใช้ลำ ท่อนบนอ่ะเยอะมากพอใช้ท่อนบนเยอะอ่ะเวลาทรงตัวครับมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบวิววิวอ่ะเหมือนเมื่อกี้ถ้าเห็นในคลิปผมจะล้มจะล้มจะล้มเพราะว่าผมยังทรงตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ยอมรับว่าฝีมือยังไม่ถึงขั้นแต่ว่าก็พยายามฝึกอยู่ครับ
อืม อืม ครับ
ตัวนี้สำหรับบอร์ดถ้าจะแนะนำคือเป็นบอร์ดสำหรับปรับท่าเลย ถ้าใครตั้งใจที่อยากท่าสวยเป็นอีกบอร์ดหนึ่งที่แนะนำครับแล้วก็ถ้าสำหรับมือใหม่ถามว่า เริ่มจากตัวนี้เลยได้ไหมได้ครับแต่อยากให้ใช้ความพยายามเยอะหน่อย
อืม
อย่าเพิ่งท้อครับบางทีอาจจะแบบมันเล่นยากจนเบื่อได้เซ็งได้ แต่ว่าถ้าเกิดตั้งใจที่จะเล่นแล้วอ่ะผมว่ามันไม่ยากเกินความพยายามครับ
วันนี้ก็แบบเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันนะ <laughs> เหนื่อยนะเล่น6บอร์ดรวดนะครับ
ดูดิ
แล้วก็วันนี้ก็ยังไงต้องขอบคุณพี่อู๋มากๆนะครับที่เปิดบ้านให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วก็
ได้
มาสาธิตให้ชมเลยว่าแต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับให้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะ
สำหรับการป้ายยา
ถ้าอยาก ใช่ไป <laughs> สำหรับ
บอร์ดที่3 4
<laughs> สำหรับใครที่ชอบของดำก็ ลองชมคลิปนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะ
ได้ครับ
ก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อู๋มากๆนะครับ
ได้ครับ
ครับผมโอเค
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สำหรับคลิปเปิดกุนะครับบุกบ้านพี่อู๋นะครับของดำ6แผ่นนะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Sprint's Memories ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
I never lost it. I never lost it. Miracles will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it. I never lost it, baby. Miracles will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it.